ว้าวด่วนใครอยากได้สกินฟรีดูคลิปนี้ด่วน กดรับได้ทันทีวันนี้วันเดียวเท่านั้นห้ามพลาด กิจกรรมแจกอีโมจิฟรีรีบกดรับด่วนๆจ้า สรุปตารางแจก สี่ สกินฟรี หนึ่งฮีโร่รวมกิจกรรมง่ายๆ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วไปดูกันเลย
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายรหัสเกม RoV มาแนะนำแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ปลอดภัยไม่โกง ใครกำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ อย่าลืมไปกดกันเด้อ
อย่างแรกนะฮะกลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะกับพี่มาปัก Kilo Pond อีกแล้วนะฮะวันนี้เนี่ยต้องขอบอกเลยว่าเราพบกันหลายรอบมากๆเลยอีกสักรอบนึงเลยละกันนะฮะสิ่งที่อยากจะโชว์ทุกคนมากที่สุดก็คือตราอัญเชิญสกินระดับ ห้าสิบห้า คูปองนั่นเองนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นสกินในระดับที่เราซื้อและเลือกรับพูดง่ายๆว่าเรากด ห้าสิบห้า คูปองเนี่ยจะเป็นสกินในการลดราคานะฮะให้เลือกสกินที่เราคิดว่ามันเป็นสกินที่มันไม่ได้แจกและเป็นสกินที่มันใหม่ล่าสุดและเราชอบเล่นตัวนั้นที่สุดนั่นเองนะครับ ย้ำว่าสกินเนี่ย ห้าสิบห้า คูปองเนี่ยกดเพื่อเลือกรับไม่ได้เป็นการสุ่มสกินแต่อย่างใดกดปุ๊บเลือกเลยว่าจะเอาสกินไหนโอเคไหม
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และยังมีบริการเติมเกม RoV ในราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ภายใน ห้า นาที แถมปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาใช้แค่ตัวเลข Open ไอ ดี เท่านั้นนะครับ และยังมีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คน และมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่นๆ อีกมากมาย เพียงแอดไลน์ at Richman Shop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ
อีกหนึ่งกิจกรรมที่เข้ามานะฮะก็คือกิจกรรมรับได้ตรงนี้กดเลย และจะมาโผล่หน้าต่างหน้านี้นะฮะย้ำนะฮะหน้าต่างหน้านี้เนี่ยทุกคนสงสัยกันเยอะมากเลยพี่ปั๊กขอบอกเลยนะฮะว่าเราจะกดยอมรับหรือว่าไม่ยอมรับก็ได้การยอมรับเนี่ยคือการที่เราเนี่ยรับแจ้งเตือนจาก จี เอ็ม บางคนเนี่ยล็อกอินจาก Facebook เนี่ย จี เอ็ม เขาอาจจะแจ้งเตือนผ่าน Facebook ไป ส่วนบางคนเนี่ยล็อกอินกับ Garena เนี่ย จี เอ็ม ก็จะแจ้งเตือนผ่าน Garena โอเคไหมอันนี้เข้าใจกันใช่ไหมทุกคนพอเข้ามาหน้าต่างหน้านี้เนี่ยมันจะมีอยู่สามอันนะฮะให้เราเนี่ยพูดได้คำเดียวว่ากดเพื่อสุ่มไปเลยนะฮะแตะเพื่อรับส่วนลดนี่นี่นี่รับส่วนลดไปเลยนะฮะเหลือเก้าสิบเก้าคูปองพูดได้คำเดียวนะครับว่ารับส่วนลดเนี่ยเยอะมากจริงๆฮะ <laughs> แต่ไม่ใช่ว่าเก้าสิบเก้าคูปองนี้ได้ทันทีนะเราจะต้องซื้อสกินด้านซ้ายก่อนนะฮะแต่เหมือนพี่หมาปักเนี่ยก็มีแล้วนะฮะไม่รู้จะซื้อไปทำไมนั่นเองนะฮะซึ่งพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่หลายๆคนก็มีกันแล้วนะฮะย้ำว่าซื้อไอเทมหนึ่งชิ้นแลกสิทธิ์ซื้อสกิน Rolly Rocket Glack ในราคา เก้าสิบเก้า คูปอง ย้ำรอบสุดท้ายนะเราต้องซื้อไอเทมฝั่งซ้ายก่อนชิ้นไหนก็ได้ชิ้นหนึ่งอ่ะทุกคนฝั่งขวาถึงจะปลดล็อกให้เราซื้อโอเคไหม และกิจกรรมที่บังคับว่าทุกคนต้องทำณเวลานี้และวันนี้วันเดียวเท่านั้นก็คือมาที่หน้าสิทธิพิเศษตรงนี้ หรือบางคนเนี่ยเข้ามาหน้านี้แล้วอ๋อยังงงฮะพี่ปักผมงงผมงงก็กดมาที่หน้ารวมกิจกรรมเป็นสื่อนำเป็นความสำเร็จเจียเจียเจียนั่นอีกนะฮะทุกคนและมาที่หน้าตรงนี้ก็ได้นะที่จริงคลิกตรงนี้ก็ได้ ถ้าทุกคนงงว่ากิจกรรมเข้ายังไงนะฮะมาที่คำว่าล็อกอินรับเลยตรงนี้ก็ได้ มันก็จะมาโผล่ข้างล่าง ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะไม่โผล่เพราะเน็ตช้าก็อ่ะเริ่มต้นใหม่แบบนี้และเลือกคำว่าสิทธิพิเศษ ห้า วี ห้า แค่นั้นเองนะทุกคน เมื่อเราเลือกหน้าต่างหน้านี้เนี่ยเราจะเห็นคำว่าเข้าใช้สิทธิ์ เราก็กดเลยอันนี้คือการเข้าใช้สิทธิ์สำหรับคนที่ยังไม่ได้กดยืนยันเหมือนพี่หมาปักเนี่ยอันนี้คือรหัสที่ยังไม่ได้กดยืนยัน แต่พอกดยืนยันปุ๊บวันนี้เราก็รับได้ทันทีนี่คำว่ารับปุ๊บพอกดปุ๊บเนี่ยมันก็จะรับสกินใหม่ของตัวคริซี่ตัวนี้ทันที ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถาวรยกเซิร์ฟและย้ำนะฮะกิจกรรมการรับสกินฟรีตัวนี้เนี่ยแค่วันที่หนึ่งวันเดียวเท่านั้น นี่คือสิ่งที่ จี เอ็ม ได้ทำการประกาศนะฮะ แต่สิ่งที่งงก็คือล็อกอินรับสกินฟรีคือตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดโดยฉะนั้นเนี่ยพี่ป๊อกคิดว่าอาจจะยาวถึงวันที่เจ็ดหรือเปล่าแต่เราอย่าไปเสี่ยงเลยทุกคนรับไปเลยนะฮะถ้าใครรับได้ก็รับไปเลยนะฮะอีกหนึ่งกิจกรรมที่ต้องรับก็คือกิจกรรมตรงนี้นะฮะนี่รูปโปรไฟล์ถาวรนั่นเองนะฮะจะเป็นรูปโปรไฟล์ ห้า วี ห้า Day สองพันยี่สิบสาม นะขึ้นหน้าต่างหน้านี้เลยก็อย่าลืมกดรับนะฮะถาวรและอีกกิจกรรมหลายๆกิจกรรมที่เราน่าเล่นเนี่ยอย่าลืมเข้าไปด้วยนะฮะนี่จะเป็นกิจกรรมในการรีวิวซีซั่นนั่นเองนะครับก็กดข้ามข้ามไปเลยไม่ต้องไปใส่ใจอะไรเยอะนะฮะนี่คือรหัสที่พี่ปักไม่ได้เล่นนานนะย้ำนะฮะว่าไม่ได้เล่นเลยรหัสนี้เนี่ยจะเป็นรหัสที่เข้ามาทำคลิปให้ทุกคนดูเฉยๆนะฮะอ่ะอ่ะเริ่มซีซั่นใหม่ไป ปิ้วกลุ่ม โอ้โหเบื่อมากเลยกับการที่เริ่มซีซั่นแล้วมาหน้าต่างนี้นะฮะอ่าก็มีง่ายๆแค่นี้ทุกคนน่าจะเข้าใจกันแล้วนะฮะสำหรับตารางนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยคงจะงงกันมากเลยเอาง่ายๆเลยนะฮะสำหรับกิจกรรมแรกที่รับสกินฟรีคริซี่ไปเมื่อกี้เนี่ยเราเนี่ยล็อกอินปุ๊บรับได้ทันทีย้ำว่าล็อกอินเนี่ยน่าจะได้ภายภายในวันนี้เท่านั้นนะฮะหลังจากวันนี้เนี่ยแค่เราสามารถกดรับได้นึกภาพออกใช่ไหมทุกคนซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยจีมเขาบอกว่ารับได้ยาวจนถึงวันที่เจ็ดแต่ล็อกอินเนี่ยภายในวันนี้วันสุดท้ายนึกภาพออกใช่ไหมฮะอีกหนึ่งกิจกรรมคืองานฉลอง ห้า วี ห้า นะฮะเริ่มไปแล้วนะฮะรับฮีโร่แล้วก็สกินฟรีอันนี้เนี่ยหลายคลิปพี่ปักก็บอกแล้วและอีกหนึ่งกิจกรรมคือสกินฟรี ห้า วี ห้า อันนี้ก็บอกไปแล้วแต่มันจะมีอีกหนึ่งกิจกรรมไม่ใช่อีกหนึ่งกิจกรรมมีอยู่สองกิจกรรมที่ยังไม่มาเฉลยคือกิจกรรมภารกิจรับฮีโร่ฟรีซึ่งจะมาภายในวันที่สิบสองหรือว่าวันที่สิบเอ็ดเดือนห้าเดือนนี้แหละทุกคนประมาณอาทิตย์หน้าประมาณนั้นนะฮะและอีกหนึ่งกิจกรรมก็คือสกินใหม่ของกาลีนะฮะรับไปเลยนะฮะถาวรยกเซิร์ฟณวันที่ยี่สิบหรือว่าวันที่สิบเก้าเป็นต้นไปจนถึงเดือนหน้าซึ่งกิจกรรมเหล่านี้เนี่ยยังไม่มีมานะทุกคน เดี๋ยวมันจะมีคนที่งงเหมือนพี่หมาปักว่ากิจกรรมเนี่ยมีหน้าต่างยังไงบ้าง พี่ปักขอโชว์รูปภาพนี้เพื่อสรุปให้น้องๆทุกคนฟังอีกรอบนะฮะสำหรับกิจกรรมแรกวันนี้วันที่หนึ่งพฤษภาคมเนี่ยตารางแจกของฟรีเนี่ยเริ่มต้นแล้วนะฮะ ล็อกอินรับทันที skin ใหม่ของพรัมบอสซัมคริซี่หรือว่าที่พี่ปักรับให้ดูเมื่อตะกี้นะฮะยาวจนถึงวันที่ห้าพฤษภาคม แต่กิจกรรมนี้เนี่ยล็อกอินได้แค่วันนี้วันเดียวเท่านั้นนะฮะอันนี้เท่าที่ จี เอ็ม ประกาศและพี่ปักทราบนะฮะสองนะฮะงานฉลอง ห้า วี ห้า เนี่ยล็อกอินรับฮีโร่และ skin ฟรีเนี่ยยาวจนถึงเจ็ดพฤษภาคมสามนะฮะชวนเพื่อนในการตีป้อมเล่น skin ฟรีต่างๆเนี่ยจนถึงยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมนะฮะสี่นะฮะรับ skin เอาง่ายๆว่ารับฮีโร่ฟรีเป็นการทำภารกิจเนี่ยยาวจนถึงยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมเหมือนกันห้าสุดท้ายนะฮะแจก skin ฟรี skin ใหม่การีเนี่ยขอแค่เล่นครบแล้วก็หากิจกรรมเสริมเท่าที่ จี เอ็ม บอกประมาณนั้นนะก็รับฟรีทันทีเลยกิจกรรมนั้นยังไม่มานะฮะอีกหนึ่งกิจกรรมที่ยังไม่มาเหมือนกันเออไม่ใช่มาแล้วแต่ทุกคนยังไม่ได้เล่นก็คือเล่นหนึ่งเกมรับฟรีอีโมจิกิฟต์มีไฟถาวรนั่นเองนะครับอย่าลืมไปเล่นไปหากันด้วยนะฮะย้ำว่าไปเล่นไปหารีบไปทำกิจกรรมโดยด่วนเลยนะครับ ขอยาวมาที่หน้าต่างกิจกรรมนี้หน่อยฮะทุกคนไอ้นี่คืออีกหนึ่งรหัสนะพี่ปักบอกไปแล้วนะว่าเป็นอีกหนึ่งรหัสโดยฉะนั้นเดี๋ยว refresh ได้ทุกคนดูเลยว่ามันเป็นรหัสที่ ยังไม่ได้มีการเล่นนะฮะอ่าเลือกลีลีเนี่ยหน้ากันแล้วกันอ่ะอ่ะอ่ะยืนยันไปกิจกรรมนี้เนี่ยที่พี่ปักอยากจะบอกย้ำอีกหนึ่งคนคือเราจะช่วยแลกโค้ดกันได้ต่อเมื่อเราเป็นเพื่อนในเกมเท่านั้นโดยฉะนั้นหลายคนเนี่ยยังงงกิจกรรมอยู่นะฮะย้ำอีกรอบนะฮะว่าเราเนี่ยจะต้องเป็นเพื่อนในเกมเท่านั้นเราถึงจะใส่โค้ดให้เพื่อนเพื่อนใส่โค้ดให้เราได้โดยฉะนั้นการที่เราจะใส่โค้ดให้กันไม่ว่าจะเป็นโค้ดของพี่หมาปักที่ขึ้นโชว์หรือว่าโค้ดของหลายๆคนที่คอมเมนต์มาเนี่ยต้องเป็นเพื่อนในเกมเท่านั้นถึงจะช่วยชาร์จกันได้ จี เอ็ม mark ไว้ชัดเจนแล้วนะฮะทุกคนโดยฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องโต้แย้งกันนะฮะว่าถ้าไม่เป็นเพื่อนแล้วได้ไหมไม่ได้นะทุกคนต้องเป็นเพื่อนแล้วก็กด add กันมาได้นะฮะโดยฉะนั้นเนี่ย add เป็นเพื่อนกันก่อนและค่อยแลกโค้ดกันไอ้นี่ทุกคนน่าจะเข้าใจและเห็นภาพเยอะที่สุดและเข้าใจมากที่สุดนั่นเองนะฮะและอีกหนึ่งกิจกรรมที่ทุกคนเนี่ยถามกันมานะฮะเมื่อตอนเช้าว่าพี่ปักครับสำหรับกิจกรรมวงเวทแหวนอัญเชิญสังหารสีครามเนี่ยมันคุ้มไหมสำหรับพี่หมาปักเนี่ยมันคุ้มนะฮะทุกคนเลือก skin ที่คุ้มที่สุดสำหรับพี่หมาปักนะฮะเริ่มต้นที่วอลไฮซาต้านะฮะแล้วก็ skin ของตัวแรดนอกนั้นเนี่ยเออไม่ใช่แรดดิ skin ของซิลนะฮะนอกนั้นเนี่ยก็แล้วแต่ทุกคนจะเลือกกันเลยแต่เหตุที่บังคับไว้เลยก็คือมีซาต้ามีวายแล้วก็ซิลนั่นเองนะครับที่พี่ปักโอเคและคิดว่ามันคุ้มกับเงินที่เสียไปบางคนเนี่ยเขาไม่ได้มีคัมภีร์ขั้นสูงเยอะไงทุกคนโดยฉะนั้นมันจะใช้คำว่าฟรีก็ไม่ได้เพราะมันไม่ได้ฟรีทุกคนเพราะทุกคนมีไม่เหมือนกันโอเคไหมกิจกรรมเนี่ยก็จบเพียงแค่นี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะฮะรักนะจุ๊บๆหมวกๆจ้าใครดูคลิปแล้วไม่เข้าใจยังไงคอมเมนต์มาถามเดี๋ยวมาตอบในคลิปถัดไปให้เหมือนเดิมนะไปแล้วนะครับ